อืม
เอาคนที่ไปคอมเมนต์ไปแขวนไว้ใน ไอ จี ซึ่งเป็นเหมือนการแขวนแล้วก็ให้ทัวร์ไปลงค่ะเขาสะท้อนถึงวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำของท่านนายกอะค่ะชี้แจง
อืม อืม คือจริงๆแล้วอะค่ะการทำงานของตัวดิฉันเองนะคะ กระแสเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งนะ การทำงานให้สำเร็จเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าบางทีเนี่ยเข้าใจก็เข้าใจตัวเองนะบางทีรู้สึกว่าถูกเข้าใจผิดหรือว่าข้อมูลยังไม่ครบก็อยากอธิบายว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะจริงไม่ได้คิดว่าเป็นการแขวนหรืออะไรนะคะเพราะว่า พอ จริงๆทุกคนสามารถ set private set อะไรของตัวเองได้อยู่แล้วซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแค่อยากจะอธิบายในหัวข้อนี้ว่าเอ้ยบางทีเนี่ยเราเราด่วนในการตัดสินใจจะตัดสินคนอื่นเกินไปเนี่ยมัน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 ต้องมีข้อมูลด้วยในการที่ในการที่จะพูดแบบนี้นะคะซึ่งก็ได้ชี้แจงไปแล้วก็คิดว่าจริงแล้ว iPad เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเขาก็ใช้กันทั่วโลกใช้ไม่ใช้แล้วแต่บุคคลนะคะแต่ว่าถ้าการประชุมหลักๆสำคัญระหว่างประเทศควรจะใช้เพราะว่ากระดาษก็ได้นะคะไม่ต้อง iPad แต่ว่ามันจะครบประเด็นแล้วก็ถูกต้องนะคะอันนี้คือสิ่งสิ่งที่สื่อเนาะแต่อย่างนึงก็คือว่า กระแส จากการทำงานค่ะเป็นเป็นผลพลอยได้นะคะเมื่อกระแสดี แน่นอนทุกคนมีกำลังใจไม่ว่าจะภาคส่วนไหน ราชการดารานักการเมืองทุกคนค่ะนายกรัฐมนตรีเช่นกันกระแสดีเนี่ยมันมันมีกำลังใจนะนี่มันเป็นเป็นมนุษย์นะคะ ถ้ากระแสลบก็เสียใจ มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเสียใจแล้วต้องไปต่ออย่างไรนะคะต้องทำให้นโยบายไปต่ออย่างไร จะ อยู่เฉยๆก็ไม่ได้เพราะว่าเราเรามีเทอมของเราที่ต้องทำให้ดีที่สุด